Minecraft น้ำบล็อกเดียวมาต่อกันเลยในวันที่ 47 วันที่ 47 เราจะมาตกปลาหาปลาใหม่ๆเข้าบ้านของเรากันนะฮะ แต่ก่อนอื่นเลยนะครับ จะต้องจัดการพวกปลาปีศาจก่อน โอ้ยดูมันกัดกัดนักใช่ไหม เอาหอกไปกิน ปลาหอกใส่ปลาทีหนึ่งสะใจมากเลย ไหนปลาปีศาจยังมีปะ เหมือนจะหมดแล้วนะฮะ ทีนี้ก็ตกปลาได้อย่างสบายใจแล้วฮะ เอ้ยชาวบ้านออกมาได้ไง แล้วโดดลงน้ำด้วยนะ สงสัยชาวบ้านคนนี้ไม่เคยดูหนังเป็นเรนย่าเกรดบีนะ เดี๋ยวก็โดนแท้จนเหลือแต่กระดูกหรอก เมื่อกี้น่าจะมีคนลืมปิดประตูฮะ อาจจะผมเองนี่แหละ แล้วนี่น้องเขาตกได้อะไรฮะ ซอมบี้อีกแล้ว เอ๊ะ เดี๋ยวนะ ปลาดุกมาตั้งแต่เมื่อไหร่ฮะ ก็ว่าได้ยินเสียงอะไรเคี้ยวกรุบ ปลาดุกปลา catfish นะครับ มันกินขยะ แต่ก่อนอื่นจัดการซอมบี้ก่อนฮะ ซอมบี้ เอ้ย ซอมบี้ตายแล้วเหลือแต่กระดูก ซอมบี้สายพันธุ์ไหนเนี่ย ไม่รู้ฮะ ปลาฉมวกซ้ำไป อีกทีนึงผมให้น้องเขาจัดการแล้วกัน เรียบร้อยฮะ กระดูกแตกกระจาย ในเมื่อมีปลาดุกเกิดมาในบ่อน้ำเรานะฮะ ผมว่าเราควรจะสร้างบ่อน้ำแยกนะครับ เพราะว่าเราจะเอาปลาดุกนำมาอยู่ในบ่อนี้แทน จะได้เพาะพันธุ์ปลาดุกไม่ให้สูญพันธุ์นะฮะ แต่จริงๆแล้วถ้ามีปลาดุกเราจะปลดล็อกสูตรอาหารเพิ่มนะ ยำปลาดุกฟูอะไรเงี้ย นี่ฮะ เราใช้หมอดช่วยสร้างนะครับ ต่อบล็อกเป็นขั้นบันไดลงไป น้ำลึกประมาณ2บล็อกแล้วกัน นี่ทีนี้ก็วางพื้นบ่อน้ำได้ง่ายๆเลยนะฮะ ตรงนี้นานกอคลิปกอคลิป และนี่ก็คือบ่อน้ำเลี้ยงปลาดุก มีบล็อกเกินมาหนึ่งทุบแป๊บ แล้วก็มาตักน้ำตรงนี้เลย นี่ฮะปลาดุกเราเหมือนจะมีอยู่2ตัวอยู่ในบ่อนี้ เดี๋ยวมาตักปลาดุกทีหลังนะฮะ เติมน้ำให้เต็มบ่อก่อน บ่อนี้ไม่ใหญ่มากครับ ใช้เวลาเติมน้ำไม่น่านาน โอเค ผมเติมน้ำเข้าไปในบ่อแล้วนะฮะ ก็มาจับปลาดุกเลย ปลาดุกตัวอย่างใหญ่เลยนะฮะ ใช้ถังเล็กนิดเดียวตักปลาดุกไปได้ยังไงเนี่ย แล้วก็ปลาดุกปล่อยลงไปในบ่อ โอ้โห บ่อมันเล็กหรือปลาตัวใหญ่วะเนี่ย เกือบเต็มบ่อ หวังว่ามันจะไม่เกยตื้นตายนะ แล้วก็ไปจับอีกตัวหนึ่งนะฮะ อยู่ไหนเอ่ย เอ้าปลาดุกหายไปไหนนะฮะ ตายไปเนี่ย นี่ฮะ เจอแล้วมาแอบอยู่ใต้ท่าเรือ จับมานี่เลย ได้ปลาแล้วก็รีบขึ้นเลยฮะ เดี๋ยวปลาปีศาจมากัด บ่อนี้มันน่ากลัว มีแต่ปลาแปลกๆ นี่เลย เทปลาดุกลงไป แล้วก็เติมน้ำให้น้ำเต็มบ่อ เติมน้ำบ่อปลาดุกเรียบร้อยฮะ เล็กไปไหมเฮ้ยทำไมเหมือนมันจะเกยตื้น ไม่น่ามั้ง ผมว่าไม่น่ารอดแน่เลย เพื่อความชัวร์นะครับ ว่าปลาดุกจะไม่เกยตื้นขึ้นมา ผมเอาบล็อก deepslate นะมาวางล้อมรอบเป็นบ่อน้ำนะครับ แล้วก็เป็นการตกแต่งไปในตัวด้วยนะ เรียบร้อยครับ บ่อปลาดุกเลี้ยงไว้เพื่อเป็นอาหารฉุกเฉินเผื่อเนื้อวัวหมด ตัวใหญ่ขนาดนี้เนื้อแน่นแน่นอน แล้วก็ตกแต่งบ่อปลาแมวนะครับ เอา bone meal มาปลูกหญ้าล้อมรอบ ปักไฟในบ่อด้วยนะครับ เดี๋ยวปลาปีศาจเกิดในบ่อปลาดุก ตื่นเช้ามาเหลือแต่ก้างปลานี่แย่เลยนะ แล้วก็ปลูกสาหร่ายให้ด้วยนะครับ ปลาดุกจะได้มีสารอาหารไว้แท้เล่น นี่ฮะบ่อปลาดุกเสร็จสมบูรณ์ฮะ ทำบ่อปลาดุกเสร็จนะครับ ผมก็ประเดิมอยากจะลองตกปลาในบ่อนี้ดูแฮะ ว่าจะได้ปลาอะไรหรือเปล่า น้องที่อยู่ข้างหลังเราก็ขยันตกปลามากเลย ฝนตกก็ยังไม่หยุดตก เฮ้ยปลามาแล้วฮะ ได้ปลาย้ายมาตกบ่อปลาใหญ่กับน้องอายามิดีกว่าฮะ ไหนตกมาตั้งนานได้อะไรดีๆมั่งไหมเนี่ย นี่ไงล่ะพูดถึงมาเลยฮะ อะไรเนี่ย หมาน้ำไม่ใช่หมาน้ำฮะ นี่มันหมาป่า เป็นหมาป่าอยู่ในน้ำฮะ แล้วไม่ได้มาแค่ตัวเดียวครับ มาทั้งตัวลูกมาทั้งตัวพ่อ เฮ้ย อยากให้มันขึ้นมาได้นะ ผมว่าถ้ามันขึ้นมาได้นี่เราสู้ไม่ได้แน่เลย เฮ้ยทำไมมัน ตัวลูกมันออกมาเรื่อยๆเลยวะเนี่ยอันนี้มันต้องเป็นหมาป่าระดับบอสแน่เลยถึงขั้นแบบเรียกลูกออกมาได้เรื่อยๆเนี่ยโอ้โหไม่อยากจะนึกภาพฮะถ้าเกิดสู้กับมันบนบกอุ้ยตายแล้วฮะ น้องเขาจัดการไปได้นะฮะแต่ว่ายังมีพวกตัวเล็กๆอยู่โอ้โหฝูงหมาน้ำหมาน้ำเวอร์ชั่นมีขนนะฮะหมาป่าโอ้ว่ายน่ารักเชียวติดอย่างเดียวฮะมันจะว่ายมากัดเรามีที่ไหนได้ตกปลาได้หมาป่าแล้วมาเป็นฝูงแล้วเหมือนผมไม่ควรจะอยู่ในน้ำนานนะครับปลาปีศาจมาหาทันทีไอ้บ่อปลานี้นะครับตอนกลางคืนอย่าได้โดดลงไปเชียวแล้วปลาให้ผมกระดูกมาด้วยฮะมันเคี้ยวกระดูกใครไปวะเนี่ยและนี่คือสภาพการตกปลาตอนกลางคืนนะครับอย่าได้ตกน้ำลงไปเชียวเอ้าตกได้ตัวอะไรเนี่ยน้องเขาตกได้ซอมบี้ใส่หัว guardian นะครับ แต่ผมตกได้ปลายักษ์ขาผมหายไปแล้วปะเนี่ยอ๋อลืมลุกเจ้าปลายักษ์อยู่ในน้ำนะครับขึ้นมาไม่ได้น้องเขาก็เอาธนูยิงรัวๆเลยให้น้องเขาจัดการเลยแล้วกันฮะผมไม่อยากจะลงไปสู้กับมันเรียบร้อยเหมือนตกปลาตอนกลางคืนและไอ้ตัวนี้จะมาบ่อยแฮะวันที่48นะครับผมก็มา enchant ขวานแล้วกันผมใช้ขวานบ่อยขอออฟดีๆหน่อยนะโอ้โหได้มาแถวเดียวเกลือมากตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะฮะฝนก็ยังไม่หยุดตกเลยอ่ะตกปลากันต่อนะฮะเฮ้ยถังบาเรลเดี๋ยวนะ ถังมันปักเข้าไปในพื้นเลยเหรอพื้นท่าเรือผมพังเลยปะเนี่ยแล้วน้องเขาตกได้ปลาแมวตัวเบ้อเริ่มเลย ไหนดูของในถังฮะมีซากปลากับแอปเปิลทองเดี๋ยวขอจับปลาแมวตัวเมื่อกี้ก่อนฮะเราจะจับปลาแมวไปอยู่ในบ่อปลาแมวนี่ปลาแมวมาแล้วฮะตัวทะลุพุ่งออกมาจากท้องไส้แตกเอาปลาแมวมาอวดน้องทั้งที่เราไม่ได้ตกโอเคเอาปลาแมวมาใส่ในบ่อปลาแมวฮะนี่มี3ตัวนะตัวไหนจะโดนกินตัวแรกนะไหนๆก็ไหนๆแล้วครับแวะตกปลาในบ่อปลาแมวกันสักทีหนึ่งเอาแล้วไงตกปลาแต่ได้ตัวเหี้ยวะเนี่ยโอ้โหโดนเลียทีติดพิษไม่นะบ่อปลาแมวกันเป็นบ่อตัวเหี้ยไปแล้วต้องหาวิธีจัดการมันแล้วฮะเดี๋ยวแล้วน้องยิงธนูไปโดนปลาเอามันออกไปเอามันออกไปเรียบร้อยครับตายจริงๆก็อยากจับตัวเหี้ยมาเลี้ยงเหมือนกันแต่ตอนนี้สภาพไม่พร้อมจริงๆไม่รู้จะเอาไว้ไหนแล้วมันโผล่มาบ่อยด้วยนะฝนก็ตกบ่อยเหลือเกินครับต้องนอนนะฝนถึงจะหยุดตกเอารอบนี้ได้ไก่ฮะจับไก่มาก่อนเลยด้วยกันครับยิ่งหายากๆอยู่เดี๋ยวผมเอาไก่มาฝากไว้ที่บ้านชาวบ้านก่อนแล้วกันฮะเผื่อมันออกไข่เผื่อโชคดีฟักไข่ได้ไก่ตกปลาต่อตกปลาต่อเฮ้ยอะไรอะ เดี๋ยวนะ เต่ากับเต่านี่มันเต่า alligator นี่นาเต่ากินเนื้อมาตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ยแล้วพลางตัวอยู่ในสาหร่ายอย่างเนียนน้องเราจับเต่าให้แล้วฮะไม่งั้นไปกัดเต่าอีกตัวหนึ่งตายแน่นอนผมน่าจะต้องสร้างที่อยู่ให้เต่า alligator นะครับไม่งั้นมันกัดเต่าตัวอื่นตายเดี๋ยวสร้างบ่อชั่วคราวไว้ข้างๆบ้านชาวบ้านแล้วกันบ่อนี้สร้างมาให้เต่ากินเนื้อเลยถ้าเกิดเอาไปอยู่บ่อรวมได้กินทุกตัวตายแน่นอน บ่อนี้นะครับต้องมีรั้วล้อมด้วยนะไม่งั้นมันคลานขึ้นมาแน่นอนฮะไอเต่านี่มันคลานขึ้นมาได้นี่ครับบ่อเล็กๆโง่ๆน้องเขาก็วางเต่าเข้าไปนะฮะเต่างงบ่อน้ำไม่มีน้ำเติมน้ำให้เต่าแป๊บนี่มีน้ำมานะเจ้าเต่าน้ำแบบครึ่งบ่อเพราะว่าเต่าเป็นสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำแต่สายพันธุ์นี้ผมไม่ช่วยผมเติมน้ำไม่ค่อยถนัดเลยครับเพราะว่ามันมีรั้วกั้นอยู่ให้น้องเขาอุ้มเราเข้าไปดีกว่าฮะอุ้มเข้าไปเลย อุ้ยวางซะน่ากลัวนี่มันสามารถเก้งอุ้มลงเหวได้เลยนะเนี่ยโอเครีบเติมน้ำก่อนดีกว่าฮะเดี๋ยวผมโดนเต่ากิน เติมน้ำเสร็จแล้วทีนี้ก็เอาออกไปเอาเราออกไป โอ้โหเต่ามันมาดักรอไม่ให้เราออกปะเนี่ยแล้วอยู่ในน้ำพลางตัวอย่างเนียนเลยตกปลาต่อครับ แล้วน้องเขาตกได้ฉลามหัวค้อนฉลามหัวค้อนนี่ผมจะเลี้ยงมันที่ไหนดีเนี่ยผมบอกแล้วว่าสักวันต้องมีบ่อชายหาดไม่ก็บ่อทะเลจะได้เลี้ยงฉลามได้เฮ้ยว่ายมาอย่ากัดนะมาแล้วครับปลาผมกำลังจะมากินเหยื่อนะ แล้วไม่ใช่ปลาแต่เป็นตัวเหี้ยอีกแล้วครับไอ Komodo dragon เอามันออกจากบ่อไปซะเรียบร้อยฮะโดนธนูตัวเฮียตายไปกี่ตัวแล้วเนี่ยจากนั้นผมก็ตกได้วัวและไม่ใช่วัวตัวเดียวแต่เป็นวัว2ตัวมาจากไหนเยอะแยะเนี่ยเจ้าพวกวัว โอเควัวตัวที่3ตอนนี้ในบ่อคือมีทั้งฉลามมีทั้งวัวเต็มไปหมดแต่อันนี้จระเข้ไงโอ้โหกลับบ้านนอนเลยดีกว่าอย่างนี้ใครอยู่ก็อยู่บ่อน้ำนี้อยู่ไม่ได้นะฮะตื่นเช้ามานะฮะโอ้โหจระเข้มาดักรอหน้าบ้านรอมื้อเช้าเหรอเนี่ยหน้านี่จุ่มรั้วเลยนะผมอยากทำฟาร์มจระเข้นะแต่ว่าสภาพตอนนี้ ไม่รู้เลยจะทำฟาร์มจระเข้ที่ไหนแล้วต่อให้เลี้ยงจระเข้ไปมันก็ไม่เชื่องนะครับยกเว้นว่าเราจะเอาไข่จระเข้มาฟักเลี้ยงเองซึ่งหมายความว่าเราต้องเชื่อจระเข้เอาไข่งั้นผมให้น้องจัดการจระเข้เลยแล้วกันนะครับเผื่อได้ไข่เพราะว่าตอนนี้ออกจากบ้านไม่ได้เลยจระเข้มันดักรอหน้าบ้านเลยฮะผมบอกเลยว่าแค่ลงบ่อน้ำก็โดนงาบได้เลยนี่ไงมันมาแล้วจ๊ะเอ๋เรียบร้อยฮะมีไข่ไหม ไม่มีไข่สักฟองไม่เป็นไรฮะเดี๋ยวเราก็ตกได้จระเข้เดี๋ยวเจออีกแน่นอนตกปลากันทั้งวันอย่างเงี้ยเดี๋ยวก็เจออีกจระเข้นี่อันนี้ปลาแมวยักษ์ตัวอย่างใหญ่เลย แล้วก็มีฉลามซอมบี้นี่คือซอมบี้ที่อยากเกิดเป็นฉลามตีซะเลยจะได้เกิดเป็นฉลามนะ แล้วนี่อะไรเนี่ย skeleton จิ๋วมายืนอยู่ตรงนี้น่ารักเชียวฮะเอากระดูกมาทำปุ๋ยซะเลยแล้ววันนี้เหมือนโกเลมจะเกิดนะครับเพราะว่าหมู่บ้านเราชาวบ้านเยอะโกเลมก็เลยเกิดมาปกป้องวิดีเลยดีเลยเผื่ออยากได้เหล็กแต่ฟาร์มเหล็กเราคงไม่ทำนะครับเพราะว่าเหล็กเรามีเยอะละตกปลาต่อแล้วมีเต่า alligator โผล่มาอีกตัวหนึ่งโอเคครับให้น้องเขาจับเต่าไปอยู่ด้วยกันเลยนะจะได้ไม่เหงาฮะอยู่กัน2ตัวแล้วแต่ดูยากนิดนึงครับมันแอบอยู่ในสาหร่ายนะเนียนมากใครไม่ดูดีๆเดินลงไปนี่โดนเต่ากัดขาขาดได้เลยนี่สาธิตให้ดูครับว่าเต่าดุขนาดไหนใส่วัวเข้าไปวัวโดนเต่ากัด3ทีตายเลยกัดแรงมากเลยนะบ่อนี้ตกปลาได้ไม่ซ้ำเลยแฮะวิ shulker box ลงมาปักพื้นเป็นรูเลยและในกล่องคือของเพียบเลยตอนนี้นะครับผมอยากได้หมาน้ำนะครับเพราะว่าอยากจะสร้างบ้านให้หมาน้ำหมาน้ำที่ตกได้ตัวแรกหายไปไหนก็ไม่รู้ อันนี้ตกได้ skeleton ดำตัวจิ๋วโอ้โหเดินใต้น้ำมาหาเลยนะตาก็แดงมีหางด้วยนะฮะอันนี้คือมันพยายามเดินมาหาเราปะเนี่ยทำไมมันฉลาดจังโอ้โหเดินมาถึงที่เลยตีตกน้ำไปเฮ้ยโกเลมก็มาฮะโกเลมจะมาซัดให้รู้ซะบ้างว่าถิ่นใครนี่ไงโดนงัดตัวแตกโอ้โหโกเลมดุโคตรแล้วนี่น้องเขาลงไปว่ายกับฉลามทำไมเนี่ยระวังนะฉลามมันหิวเมื่อไหร่นี่มันงับเลยนะอ๋อน้องเขาตกได้ปลาแปลกๆมานะครับเอาถังน้ำตักมาดูสิ นี่คือปลา blobfish นะฮะเป็นปลาหน้าคนผมว่าปลา blobfish มาอยู่กับปลาดุกเลยแล้วกันนะฮะหวังว่ามันจะอยู่ด้วยกันได้นะไม่กินกันเองใช่ไหม โอเคน่าจะอยู่ได้แหละ ไม่ใช่ว่ามาอีกทีนึงโดนปลาแมวตัวใหญ่เขมือบไปนะ คือปลาแมวแค่อ้าปากก็น่าจะกลืนปลา blobfish ได้แล้วมั้งเนี่ยหลังจากนั้นพวกเราก็ตกปลากันยาวๆนะครับ เพื่อตามหาหมาน้ำนะครับ แต่ก็ยังไม่เจอหมาน้ำสักที เจอแต่ซอมบี้เนี่ย ซอมบี้ใต้น้ำนี่ต้องจัดการฮะ ไอตัวนี้ปล่อยไว้ไม่ได้ฮะ เอาขวานตีจนเหลือแต่กระดูกเลย แค่นั้นไม่พอต้องเอากระดูกมาด้วยฮะ เอามาทำเป็นปุ๋ย และตอนนี้นะครับผมก็ได้เตรียมพื้นที่ในการสร้างบ่อเลี้ยงหมาน้ำไว้แล้วนะครับ ถึงแม้ว่าหมาน้ำจะยังไม่มี ซึ่งพื้นที่เลี้ยงจะอยู่หลังบ้านชาวบ้าน และตอนนี้นะครับมีชาวบ้านนะครับที่รับซื้อปลาแลกกับบล็อกดินบล็อกทราย ทีนี้เราก็จะมีทรายเยอะจนสามารถทำกระจกเป็นตู้ปลาเยอะๆได้แล้วนี่จุดเผากระจกจะอยู่หลังบ้านชาวบ้านได้กระจกมาผมก็มาทำตู้วงกลมเลยนะครับ ความกว้าง 15 บล็อก ตรงนี้แหละฮะจะเป็นตู้เลี้ยงหมาน้ำ ผมออกจากตู้ไม่ได้ขอทุบตรงนี้เป็นทางออกก่อนแล้วกันฮะ ทางออกชั่วคราว นี่คือตู้เลี้ยงหมาน้ำใหญ่ไปไหม แต่ว่าตู้มันดูโล่งๆนะครับ ก็ต้องหาของมาตกแต่งตู้ ไม่งั้นมันจะดูโล่งๆเกินไป นี่ผมจะเอาไม้สปูนนะครับมาวางเป็นเสาตู้ เป็นเหมือนกรอบตู้หมาน้ำนะอันนี้ แล้วผมเอาบล็อกบันไดนะมาหันหน้าเข้าหากัน วาง4มุมนะฮะ พอวางแบบนี้นะครับ มันจะทำให้ตู้เนี่ยมันดูกลมนะครับ เพราะว่าทรงตู้หมาน้ำเราเป็นทรงกลม แล้วก็ปอกเปลือกไม้สักหน่อย แล้วก็ไปไล่ทำเสาไม้แบบนี้ทุกมุมของตู้เลยนะฮะ นี่มีเสาทั้งหมด 8 มุมนะฮะ ไม่ใช่วงกลมนะฮะ แต่ว่าเป็นตู้แปดเหลี่ยม แล้วผมก็มาตกแต่งกรอบตู้นิดนึงนะครับจนกลายเป็นรูปทรงเหมือนไข่เลยตอนนี้ อ่ะ เอา trapdoor มาติดนะครับ เพื่อเชื่อมกรอบ ทำไมบอกว่านี่คืออะไรนึกว่าห้องฟักไข่ แล้วก็บล็อก slab นะครับ มาวางด้านบนให้เชื่อมกันเป็นกรอบด้านบนแบบนี้ แล้วก็วางด้านล่างด้วยฮะ นี่ผมว่าใช้ได้แล้วฮะ ที่เหลือก็แค่ทำให้มันครบทุกด้านอะกว่าจะทำครบทุกด้านก็ทั้งคืน วันถัดมาก็ยังไม่เสร็จนะครับ ยังตกแต่งตู้หมาน้ำกันอยู่ ผมเอาบล็อกบันไดนะครับ มาเสริมตรงฐานตู้หมาน้ำให้มันดูแข็งแรง แล้วก็เอา glowberry มาปลูกด้วยแล้วก็ปีนขึ้นมาทำหลังคานะครับ ซึ่งผมจะใช้หลังคาเป็นบล็อกดิน แล้วก็วางบล็อกมอสนะฮะ ใช้ bone meal ในการเพาะพันธุ์บล็อกมอสให้หลังคาน่ะเป็นหญ้ามอสทั้งหมดเลย ตู้หมาน้ำก็จะมีหลังคาสีเขียวธรรมชาติ ผมว่าหลังคาแบบนั้นทำง่ายดี แล้วก็สวยด้วยฮะ ปักไฟบนหลังคาด้วยฮะ เดี๋ยวมันมี monster อยู่บนหลังคานี่แย่เลย นี่ปักไฟบนหลังคาเรียบร้อยแล้วนะฮะ มีหญ้าขึ้นเต็มไปหมดเลย นี่ฮะ พอมองตู้หมาน้ำจากไกลๆก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะหลังคาเสร็จแล้วก็มาทำข้างในตู้นะฮะ เดี๋ยวทุบดินที่เราใช้ต่อตัวขึ้นไปทำหลังคาออกก่อน ตีทิ้งฮะ ตีทิ้ง แล้วก็ปักไฟในตู้ฮะ ตู้จะได้ไม่มืด ใช้เป็น lantern นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราเทน้ำปุ๊บ lantern นะมันอยู่ในน้ำได้ นี่ข้างในก็สว่างแล้วฮะ ข้างนอกก็น้องเขากำลังเอา trapdoor มาตกแต่งนะฮะ แล้วใบอะไรเต็มไปหมดเลยเนี่ย นี่ตู้ปลาหรือตู้เลี้ยงงูเนี่ย แล้วบ่อปลาดุกนะฮะ มีแมลงสาบลงมาเล่นน้ำเฉยเลย แล้วปลาไม่กินด้วยนะ จริงๆแล้วปลามันกินแมลงสาบนะฮะ แล้วเราก็กินปลาทีหนึ่งไม่ใช่ละ โอเคครับ ได้เวลาเติมน้ำให้เต็มตู้ปลานะครับ ถือว่าหรูอยู่นะ เพราะว่าจงใจสร้างตู้ปลาให้เป็นธีมถ้ำ Lush Cave เลยนะครับ เพราะว่าหมาน้ำนะปกติแล้วมันอยู่ในถ้ำ Lush Cave อะนะ มีทั้ง glowberry หลังคาก็เป็นหญ้ามอสเหมือนในถ้ำที่หมาน้ำอยู่เลยฮะ แล้วเติมน้ำนานแน่นอนกว่าจะเต็มตู้เพราะงั้นกรอคลิปฮะ แล้วเติมน้ำมาจนเกือบจะเต็มตู้ฮะผมคิดว่าจะเหลือพื้นที่ไว้ให้ด้านบนช่องหนึ่งนะครับเพื่อให้หมาน้ำน่ะขึ้นมาหายใจได้พอดูแล้วตู้ก็แบบว่ากว้างจัดๆเลยนะเนี่ยแล้วผมก็เอาปะการังนะครับที่มีอยู่เล็กน้อยน่ะมาวางนิดนึงแล้วเอาโบนมิลน่ะมาปูสาหร่ายทะเลสาหร่ายอันไหนยาวๆก็ตีทิ้งฮะมันเกะกะมาที่บ่อตกปลานะครับโอ้โหปลาปีศาจเกิดมาเพียบเลยฮะมาจากไหนก็ไม่รู้เนี่ยเป็น10ตัวเลยตอนนั้นในบ่อนะมันมีหมาน้ำอยู่ตัวหนึ่งไม่รู้ว่าหมาน้ำตายหรือเปล่าเนี่ยเจอไอ้ปลาพวกนี้เท่าที่เห็นตอนนี้ก็เห็นแต่ปลาปีศาจเนี่ยฮะตีทิ้งให้หมดก่อนไหนในบ่อนี้ยังมีหมาน้ำอยู่หรือเปล่า ขอลงไปดูหน่อยสินี่ไงฮะหมาน้ำว่ายมาหาเราเลยผมก็จับมาเลยฮะแบกขึ้นหลังแล้วก็พาไปที่ตู้หมาน้ำตู้หมาน้ำตั้งอยู่อย่างเด่นนะฮะรอบๆนี่ยังโล่งอยู่นะเดี๋ยวต้องหาต้นไม้มาปลูกนะครับจะได้ไม่โล่งเกินวางน้องที่พื้นก่อนนะครับแล้วก็เอาน้องใส่เข้าไปในตู้วิในตู้นี่ปะการังเพียบเลยอุ้ยมีคนขาดออกซิเจนนะฮะระวังฮะตกแต่งเพลินจมน้ำตายแล้วผมก็มาเพาะพันธุ์แตงกวาทะเลนะฮะจะได้มีแสงส่องใต้น้ำนี่ฮะพอมีเยอะๆนะครับก็วางตกแต่งตามมุมต่างๆของตู้นะครับมันก็จะมีเรืองแสงระยิบระยับนี่ตู้หมาน้ำนะครับผมว่าเสร็จแล้วนะเหลือแค่หาหมาน้ำมาให้เยอะกว่านี้นะอยู่ตัวเดียวน่าจะเหงาวันที่55นะครับก็มาตกปลานะครับเป้าหมายคือหาหมาน้ำให้ได้ซึ่งผมได้แต่ปลาดุกไม่รู้เลยว่าจะได้หมาน้ำเมื่อไหร่เฮ้ยใช่ปะนี่ไงตกได้น้องมาแล้วฮะเปลวมาอยู่หลังเสาจับมานี่เลยน้องเขาก็กำลังตกปลาหาหมาน้ำอยู่เหมือนกันนะฮะจะได้เอาไปเติมตู้หมาน้ำนี่ไงตัวนี้ปะใช่ปะ ไม่ใช่ฮะรอลุ้นเลยนะครับว่าน้องเขาจะได้หมาน้ำเมื่อไหร่ได้ซอมบี้ตัวนี้ใส่หมวกพิสมารีนด้วยนะฮะชาวพิสมารีนเหรอตีทิ้งเลยแล้วผมกลายร่างเป็นหมาน้ำนะครับเพื่อจะเพิ่มโอกาสในการตกปลาได้หมาน้ำผมยอมกลายเป็นหมาน้ำเลยเพื่อให้หมาน้ำมาหาผมมาเร็วหมาน้ำจะมาไหมหมุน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 มาแล้วฮะปลากำลังจะมากินเหยื่อและกิน แล้วได้หมาน้ำจริงฮะอุ้ยแล้วได้หมาน้ำแล้วกระตุกเฉยเลยหรือว่าผมเป็นหมาน้ำก็เลยกระตุกวะเนี่ยอย่างนี้แยกออกไหมฮะว่าอันไหนหมาน้ำจริงอันไหนหมาน้ำปลอมเนียนจัดผมบอกเลยโอเคได้เวลาจับหมาน้ำตัวนี้นะฮะจับได้แล้วฮะเราจะเอาหมาน้ำไปใส่ตู้กันโอ๊ยจมน้ำหมาน้ำอะไรหายใจใต้น้ำไม่ได้มาแล้วผมแบกหมาน้ำมาแล้วฮะเปิดประตูเปิดประตูเปิดให้หมาน้ำโอเค นี่คือบ้านใหม่ของเกนะเจ้าหมาน้ำส่วนผมก็จะอยู่ในนี้แหละไม่ออกไปไหนแล้วเพราะว่าผมก็เป็นหมาน้ำเหมือนกันนี่ถือว่ามาลองจำลองการใช้ชีวิตแบบหมาน้ำดูนะครับถ้าสร้างตู้มาดีจริงนะครับต้องอยู่ได้สบายแล้วมันก็ดูอยู่สบายจริงๆนะพื้นที่ตู้กว้างมากว่ายน้ำเล่นได้สบายมากเลยไอ้สวัสดีมนุษย์มองเราไหมอ่ะไม่เคยเห็นหมาน้ำเหรอมาจ้องหมาน้ำทำไมฮะรบกวนหรือเปล่าเนี่ยไม่หยุดจ้องโอ้ยออกซิเจนหมดหลังเสร็จจากบ้านหมาน้ำไปได้วันหนึ่งนะครับพวกเราก็มาตกปลากันต่อเฮ้ยไม่ให้พักเลยเหรอจะตกปลาชิวๆได้ตัวเลยเนี่ยจระเข้หนาวอะฮะจระเข้สั่นงึกๆเฮ้ยแต่เหมือนว่าจระเข้พันธุ์นี้จะไม่ดุนะฮะน่าจะไม่ดุนะฮะมันเป็นจระเข้ไคแมนนะฮะโดนน้องจับไปละจับไปไหนจับไปปล่อยบ่อปลาดุกหรือเปล่าระวังนะปล่อยไปนี่ปลาดุกหมดบ่อแน่นอนเว้ยทำไมน้องเขาดูแหลกๆผมก็แอบกระตุกนิดนึงด้วยนะฮะจระเข้ไคแมนจริงๆมันก็น่าจะดุนะฮะก็คือถ้าเรายื่นมือไปมันก็กัดมือขาดได้เหมือนกันแต่ว่า มันไม่ดุเหมือนในตัวก่อนหน้านั้นนะดูหน้ามันเดี๋ยวฮะโคตรโง่เลยงามีอะไรให้กินมั่งไม่มีโอเคดูเหมือนว่าเราน่าจะต้องสร้างฟาร์มจระเข้ไคแมนนะฮะเพราะว่าตอนนี้น้องไม่มีที่อยู่จะปล่อยให้ว่ายไปมาในบ่อนี้เอ้ามาอีกตัวหนึ่งแล้วทำไมเวลามันโผล่มามันจะต้องตัวสั่นงึกๆๆเลยฮะมันหนาวแน่เลยผมว่านี่ฮะผมใช้หมอช่วยสร้างนะครับทำกรอบบ่อน้ำก่อนเลย เอ้ยเต่าผมโดนดินทับกรอบวงกลมที่ผมสร้างโอ้ยกระตุกกระตุกนะฮะมันเกยเข้ามาในบ่อเต่านิดหนึ่งดีนะไม่ทับเต่าตายในวันที่57ผมก็มาต่อพื้นดินนะครับเพราะว่าผมจะสร้างบ่อน้ำให้เจ้าไคแมนอาศัยอยู่ตรงนี้หลังทำพื้นเสร็จนะครับก็เอารั้วน่ะมาล้อมนะครับไม่ให้ไคแมนน่ะมันปีนออกมาจากบ่อเนี่ยมันตกโลกตายนี่ล้อมรั้วเสร็จแล้วนะฮะระหว่างนั้นน้องเขาก็เอาน้ำมาเติมในบ่อให้ด้วยรอบนี้ถือว่าบ่อค่อนข้างใหญ่เลยนะฮะแต่ผมไม่ได้ทำบ่อน้ำลึกนะเพราะว่าไอ้ไคแมนน่ะมันเป็นสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำนะฮะให้มันขึ้นบกบ้างแล้วต้นไม้ที่เราจะปลูกในบ่อนะฮะก็คือต้นแมนกรูฟบ่อน้ำนะครับจะได้เป็นเหมือนป่ากงกลางป่าที่จระเข้เยอะๆนั่นแหละโอ้โหต้นอย่างใหญ่เลยแล้วพื้นหญ้านะครับเราจะปลูกหญ้ามอสนะครับแพร่พันธุ์หญ้ามอสเยอะๆเลยให้มันดูเป็นเหมือนป่าเป็นเหมือนบ่อน้ำที่จระเข้อาศัยอยู่นั่นแหละ แล้วรั้วผมพังเพราะหญ้ามอสนะฮะต้องมาตีหญ้ามอสออก นี่ฮะดูเหมือนหนองน้ำที่จะมีจระเข้ในบ่อหรือยังเหมือนแน่นอนเพราะว่าจระเข้ไคแมนเข้ามาอยู่ในบ่อแล้วนะฮะส่วนอาหารของเจ้าไคแมนเนี่ยผมไม่อยากจะพูดอย่างนี้เลยมันกินปลาดุกฮะเราจะต้องเอาปลาดุกที่เราเลี้ยงไว้เนี่ยไปสังเวยเป็นอาหารของเจ้าไคแมนซะแล้วล่ะเป็นเรื่องน่าเศร้าเพราะว่าปลาดุกไม่ใช่อาหารของเราแล้วแต่ว่าเป็นอาหารของเจ้าจระเข้พวกนี้อ่ะผมปล่อยปลาดุกไปละไม่แน่ใจว่าปล่อยปลาดุกแบบนี้ถูกหรือเปล่าวิกัดแล้วฮะดูเหมือนว่ามันจะกินปลาดุกจริงด้วยฮะแล้วปลาดุกตายยากจังหรือว่าจระเข้เนี่ยมันกัดเบาเอ้าปลาดุกตายแล้วจระเข้ตัวสั่นงึกๆแล้ว drop เนื้ออะไรมาฮะเนื้อแมลงสาบสงสัยปลาดุกกินแมลงสาบเข้าไปแน่เลยไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยฮะสงสัยเราจะให้กินปลาดุกผิดวิธีแต่ที่แน่ๆคือบ่อจระเข้ไคแมนก็เสร็จแล้วนะฮะแต่ผมไม่รู้จริงๆว่าทำไมจระเข้ไคแมนมันถึงตัวสั่นงึกๆวันที่59นะครับก็มาตกปลาหาปลาดุกกันเพิ่มนั่นไงปลาดุกมาละตัวหนึ่งพอดูเหมือนว่าเราจะต้องหาปลาดุกไปเป็นอาหารให้กับเจ้าจระเข้ไคแมนนะฮะพอถ้าเกิดเราอยากจะให้ไคแมนเชื่องนะต้องเอาปลาดุกไปป้อนกับมือไม่ใช่ปล่อยปลาดุกให้มันกินเองพอตกได้ปลาดุกแล้วนะฮะก็ต้องแล่ปลาดุกมาเป็นเนื้อปลาดุก โอ้โหล่าปลาดุกด้วยธนูเลยฮะโหดร้ายเหลือเกินมาแล้วฮะผมเอาเนื้อปลา catfish มาป้อนแล้วฮะวิพอให้แล้วหัวใจขึ้นด้วยฮะไอ้ตัวนั้นผมกดไม่ถึงผมอุ้มน้องโยนเข้าบ่อไคแมนเลยแล้วก็ไปป้อนอาหารมันซะถ้ามันกินปลาแมวไม่อิ่มก็เอาร่างกายตัวเองให้มันกินซะนี่ฮะป้อนจนมันหัวใจขึ้นแล้วหลังจากนั้นเจ้าพวกจระเข้ก็ตัวสั่นแล้วไงต่อ เอาตัวนี้ก็สั่นอีกตัวหนึ่งมันเป็นอะไรฮะผมไม่เข้าใจเหมือนว่ามันอยากจะหาที่วางไข่นะครับแต่ว่าพื้นที่ยืนนะอาจจะมีไม่พอผมก็มาขยายพื้นเพิ่มให้แล้วกันฮะมันจะได้วางไข่ได้ตอนแรกก็ว่าทำพื้นให้เยอะแล้วนะฮะสงสัยต้องลดขนาดบ่อน้ำแล้วก็เพิ่มพื้นแทน เฮ้ย อะไรอะ มันกัดกันทำไม เฮ้ยมันวางไข่ฮะ แล้วมันกัดกันทำไมอ่ะ เอาแล้วโดนลุมกัด เอ้าตายเลย คืออะไรฮะ คือวางไข่แล้วโดนกินเหรอ เหมือนมันจะหวงไข่นะฮะ คือถ้าเกิดใครไปทำร้ายไข่เนี่ย เมื่อกี้น่าจะมีการเหยียบไข่เกิดขึ้น มันก็เลยกัดไข่ เอ้ยไม่ใช่กัดไข่ฮะ คือไข่แมนอะกัดกันเองเพราะว่ามีตัวหนึ่งไปเหยียบไข่ แล้วถ้าเกิดอยากให้จระเข้ที่ฟักออกมาจากไข่เชื่องเนี่ย เราจะต้องอยู่ใกล้ไข่ให้มากที่สุดนะฮะ เพราะงั้นผมจะให้น้องเขาเฝ้าไข่ แล้วก็ต้องระวังด้วยนะครับไอ้จระเข้พวกนี้มันเหยียบไข่ตัวเอง ส่วนไอ้เต่าข้างๆมันรอกินแล้วมั้งกันอ่ะ กินหมดแน่นอนฮะทั้งไข่ทั้งคน นี่ครับผมวางเตียงวางแคมป์ไฟนะครับ ปิ้งเนื้อปลาดุกนะครับ แล้วก็นั่งเฝ้าฟักไข่จระเข้ไข่แมน พอย่างเนื้อปลาดุกเสร็จนะครับ ผมก็เอาไปแบ่งน้อง แต่ตัวที่มาขอกินน่ะก็คือจระเข้แงะขอกินหน่อย มันกินเนื้อปลาดุกย่างกันนะให้เว้ยกินจริงด้วย น้องเขาก็เลยไปล่ออีกตัวหนึ่งมานะฮะ เฮ้ย เหยียบไข่ เอาเหยียบไข่ปุ๊บวางไข่แล้วกัดกันต่อเลย เอาอะไรวะเนี่ย วางไข่ปุ๊บกัดกันเองเลยเหรอทั้งที่ตัววางไข่มันก็ตัว เอา ตายเลยเหลือตัวเดียว แล้วก็เหลือไข่ประมาณ3หรือ4ฟองนี่แหละ เอ้ยกระโดดอีกแล้วฮะ เดี๋ยวก็เหยียบไข่หรอก ถ้าเหยียบไข่รอบนี้จะกัดตัวเองตายไหมเนี่ย แล้วสั่นงึกงึกอีกแล้วฮะ อะไรของพวกมันวะนี่ วันที่ 60 นะครับ เพื่อความปลอดภัยของไข่นะครับ ผมก็เอารั้วมาล้อมไม่ให้ตัวอะไรเข้าไปเหยียบไข่ได้ วัวหายล้อมคอกนะฮะ อันนี้เพราะว่าเหยียบกันไปหลายตัวละ ล้อมตั้งแต่แรกก็ไม่มีตัวอะไรเหยียบไข่แล้ว ไข่เหมือนจะเริ่มลาวๆแล้วปะ เอ้านี่ไงฮะ ไข่ฟักแล้วฮะ แล้วเหมือนคนที่อยู่ใกล้สุดจะเป็นน้องของเรานะฮะ โอ้โห ตัวเล็กน่ารักเชียวอย่างกับกิ้งก่า ไม่เห็นจะเหมือนจระเข้เลยฮะ ดูฮะมันวิ่งอย่างกับจิ้งจกแน่แล้ววิ่งตามน้องเขาเป็นแม่เลยนะฮะ อย่าวิ่งเข้าไปในแคมป์ไฟนะ เดี๋ยวกลายเป็นกิ้งก่าย่าง ยังเหลือไข่อีก3ฟองนะครับ ผมก็นั่งเฝ้ารอ เฮ้ย ฟักกี่เดียว3ตัวเลยเหรอ ไม่นะ ผมกลายเป็นแม่ลูก3แล้วฮะ กิ้งก่า3ตัว โอ้แล้วเสียงน่ารักมากเลยฮะ ดังอ้อยอ้อย ผมเอาน้องมาวางบนเตียงก่อนแล้วกัน เฮ้ย มีตัวหนึ่งกระโดดลงไปในบ่อเต่า เฮ้ย จะโดดลงไปทำไม โดนเต่ากัด ไอ้เต่า ผมอุ้มไม่ถึงด้วยฮะ เฮ้ย ตัวนี้อย่า ตัวนี้อย่า แย่นะครับผมทำมันหลุดเข้ามาในกรงเต่าตายไปตัวนึง เพิ่งรู้นะฮะว่าเราสามารถสั่งให้มันนั่งรอเฉยๆได้นะ ให้มันนั่งรอบนถัง ส่วนอีกตัวหนึ่งผมก็ปล่อยให้มันอยู่ในบ่อธรรมชาติไปแล้วกัน นี่ฮะผมพาน้องมาทัวร์บ้านนะ รีบเล่นกับน้องก่อนที่น้องจะตัวใหญ่แล้วเล่นไม่ได้ พอมาวางบนครัวแล้วเหมือนน้องเป็นอาหารเลยเว้ย มาอยู่ในกระทะเลยแล้วกัน เมนูอาหารวันนี้คือจระเข้ย่าง ล้อเล่นฮะ เราจะไม่กินน้องหรอก แต่ว่ามันก็ดูน่ากินเหมือนกันนะ เชฟฮะ ตัวนี้กินได้ไหมฮะ อุ้ยแต่อย่าไปกินเลยฮะ น่าสงสารนะครับ ก็เดี๋ยวมาต่อกันในคราวหน้ากันนะครับ อีก 40 วันก็ใกล้จะจบแล้วนะฮะ มันเริ่มกระตุกนิดนึงแล้วผมไม่เข้าใจเหมือนกันว่ากระตุกอะไร ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กันด้วยนะครับ แล้วก็คอมเมนต์มาชวนคุยกันได้นะฮะ ไว้เจอกันคลิปหน้าฮะ ไปแล้วนะ